วันนี้ผมก็จะมาเล่นบักสำรวยแบบฉีกกฎ nightmare run ก็คือ nightmare run อะ ถ้าเราเจอตูนที่เหมือนเราอะ ก็คือ Twisted นั่นแหละ เราห้ามขยับยกเว้นตอนเหลือหนึ่งหัวใจ ซึ่งผมเล่นเป็นโค เป็นตัวอีเวนต์เฮ้อขี้โกง ผมโกง ผมโคตรขี้โกง เพราะว่าอีเวนต์มันผ่านไปแล้ว โคตรขี้โกงเลย เออ ก็ได้ เฮ้ย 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 เออคอยโม่คอยโม่อย่า แล้ว AFK ทำไมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย AFK จริงปะเนี่ย คือมันไม่มีตัวอีเวนต์ ผมก็สามารถขยับได้ ตอนแรกผมกะว่าจะเล่นกรุ๊ป แต่ผมลืมไปว่าตัวอีเวนต์มันผ่านไปแล้ว โคตรดี เฮ้อใครที่ไม่ได้เล่นเป็นตัวอีเวนต์ ตาย ตาย พวกมึงตาย พวกมึงตาย เอาจริงๆผมอยากได้วีมาก ผมก็จะแค่อัดคลิปสั้นๆ โอ้โห บาดเจ็บกันเต็มเลย ครั้งนี้ผมไม่รอด ผมเล่นเป็นตัวอีเวนต์ เออ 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 มันไม่โผล่มาหรอก เออ ฮ่า พวกมึงตาย ใครที่แปลงร่างเป็นตัวอีเวนต์ก็ถือว่าโชคดีไปหน่อย เพราะว่ามันฉลาด โอเค บล็อกโอ เก็บหรือไม่ ไม่ เฮ้ย ชิมโป ไปดิ เฮ้ย ผมเล่นเป็นหมา หมา GTE เรียบร้อย ใครก็ได้บอก GTE ให้หน่อย ผมขี้เกียจพิมพ์ โอเค thank you คอนนี่ ใครพิมพ์วะ โอ้ย ตัวอีเวนต์กู ขนาดใส่แว่นขยายมาแล้วนะเนี่ย ขนาดใส่แว่นขยายมาแล้วนะเนี่ย ทำไมมันยังปั่นช้าอยู่วะ ดูที่ไหน ทำไมมันยังปั่นช้าอยู่วะ ขนาดกูใส่แว่นขยายอะไรเนี่ย โอ้ย แดนดี้ ผมอยากเจอตัวเมนมากกว่า เอาเฮ้ย อย่าตาออก อย่างน้อย จริงๆผมอยากเล่นเป็นตัวเมนนะ แต่ผมไม่มี จริงๆผมก็จะได้แล้วแหละตัวเมน เดี๋ยว บัฟให้กูทำไมเนี่ย แอร์ฮอนผมเก็บหมด อ้าว ไอเคลลี่ เทป มีเทปอยู่ แต่ผมต้องการน้ำหมึก เพราะผมอยากได้วี โอเค รูดี้ปั่นเครื่องอยู่ เฮ้ย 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 อู้อู้อู้อ้า อ้าว ฮัลโหล มีใครเสกบอลบอลไหม ถ้ามาช้ามึงตาย แมวสปาร์คบักเหรอ เฮ้ย กูไม่ได้เล่นเป็นไบนี่นะเฮ้ย ตอนนี้สภาพทุกคนก็โอเคดี สภาพทุกคนโอเคดี ชั้นต่อไปจะเจอตัวอะไร ไม่ใช่ตัวอีเวนต์คริสต์มาสโผล่มาเด้อ เอาล่ะ มีแค่คุณลุงไข่ต้ม มีเขาปั้น มีแค่คุณลุงอ้าว เอ้ยไม่เคลียร์เครื่องตรงกลางหรือ นี่ไม่ใช่ตรงกลาง นี่ไม่ใช่ตรงกลางดิ เกลลี่อย่าตาย ได้โปรด ทำไมโคมันปั่นช้าจังวะ ก็อันนั้นมันก็ปกติอยู่แล้วอะ ผมจะถามมันทำไมวะ โอ้ย เกมโคตรแหลกเลย ก็สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ มีเพียงเท่านี้จริงๆ ผมไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรต่อ ก็แค่มาแหกกฎ Nightmare Run เฉยๆ ก็จบกันแล้วนะครับ ขี้เกียจอัดต่อแล้ว